วิธีลบประวัติการค้นหาใน Play Store ไม่ให้คนอื่นรู้นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่แอป Play Store เข้ามาแล้วกดโปรไฟล์ทางด้านขวาบน ต่อไปให้เลื่อนหน้าจอนะครับ และกดไปที่การตั้งค่า หน้าต่อไปให้กดทั่วไป จากนั้นให้กดการตั้งค่าบัญชีและอุปกรณ์ จากนั้นให้เราเลื่อนและกดไปที่เมนูล้างประวัติการค้นหาของอุปกรณ์ เสร็จแล้วให้กดล้างประวัติ แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการล้างประวัติการค้นหาใน Play Store เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองย้อนกลับในหน้านี้ กดไปที่ค้นหา และกดช่องค้นหาตรงนี้ เพื่อเช็คดูนะครับว่าประวัติการค้นหาใน Play Store ได้หายไปแล้วหรือยัง โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ